ลูกทุ่งพื้นบ้านอีสานสดชื่น ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม ลุงไถนากลางทุ่งลำน้ำใส
ต้องแบ่งทำทำเนื้อเรียบร้อย
ควายเขา กลิ่นหอมในสายลม
ครับ
เดินตามกวางควายจนเย็นตะวันตก
ทำนาเนื้อของ ก็ได้ข้าวมานะครับข้าวก็ไม่ค่อยได้ราคา
ฝันถึงบ้านเฮา แอบยิ้มเริงใจ
อย่างน้ำก็ไม่ค่อย
เสมอใจกลางภูผาเคียงป่าใหญ่
จะ มี พอที่จะให้เราทำนาได้ขนาดนั้นนะครับ
เสียงน้ำไหลขับกล่อมดังกลางเพลงซึ้ง ตามรอยเดินทางอีสานไม่ห่าง โอ้ยน้องคลองบึงนี่คือหัวใจ ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาดลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม
สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ลุงปั่นจะพามาทำ อาหารเมนูเด็ดๆทำง่ายๆสไตล์ลุงปั่นนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น วัตถุดิบหลักของเราเลยนะครับผมก็จะมีเนื้อนะครับผมมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบผักแพรวมีใบกะเพรานะครับผมมะเขือเปราะถั่วฝักยาว แล้วก็นี่คือถั่วแปบ ถั่วแปบนะครับก็คือ แล้วก็ใบสาคูนะครับผมก็จะเป็นผักที่เราอยู่ในสวนของเรานี่เองครับเราปลูกเองครับ เมนูวันนี้ลุงปั่นขอนำเสนอเมนู ผัดพริกแกงเนื้อใส่ผักรวมครับอร่อยอร่อยครับผมไปเราไปทำกันเลยนะครับจะได้กิน ข้าวเช้ากัน ทุกๆคนนะครับ ใครเข้ามารับชมจนจบคลิปลุงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามไว้นะครับผมขอบคุณครับเอาละครับตอนนี้ลุงก็ซอยเนื้อ แล้วก็ซอยผักแล้วก็เตรียมผักล้างผักตำพริกแกงเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปติดตั้งไฟ ตั้งกระทะ จัดการทำกับข้าวอร่อยอร่อยได้เลยครับทุกคนไปครับ ลุงตั้งกระทะแล้ว แรกเลย ใส่น้ำมันลงไปเลย ไม่ต้องเยอะนะครับใส่นิดหน่อยก็พอ ใส่น้ำมันลงไปเลยรอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงครับทุกคนรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ หรือว่าถ้าน้ำมันร้อนแล้วน้ำมันได้ที่ร้อนแล้วนะครับ น้ำมันได้ที่ร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับนี่พริกแกงใส่พริกแกงที่เราตำเตรียมไว้ ลงไปเลย เพื่อไปผัดคลุกเคล้าพริกแกง ให้หอมๆนะครับทุกคน ผัดคลุกเคล้าพริกแกงให้หอมๆเลย โอ้หอมแล้วครับนี่ พริกแกงหอมห่วยๆมาแล้วทุกคน พริกแกงหอมๆนะครับ พริกแกงหอมๆเลยนะครับ พอนั้นเราก็ใส่เนื้อลงไปผัดให้มันเข้ากับพริกแกงของเราเลยนะครับใส่เนื้อลงไปเลย หมดเลย เนื้อนี้ก็ประมาณสองขีดครึ่งนะครับ สองขีดครึ่งที่ลุงเอามาซอยเนี่ยเนื้อวัว ถ้าใครไม่กินวัวก็ลุงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เป็นอาหารนะครับทุกคนเป็นอาหาร ลาว เออตอนนี้ก็ ผัดให้เนื้อกับพริกแกง เขาเข้ากันนะครับ เออ เนื้อพริกแกงเขาเข้ากันเลย ให้เนื้อกับพริกแกงเขาเข้ากันดีๆเลยครับผม ผัดจนมันจนรู้ว่าเนื้อมัน ด้านนอกมันน่าจะ สุกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เราถึงจะไปเริ่มทำ ต่อไปนะครับเป็นไงครับทำง่ายๆครับ เมนูง่ายๆใครชอบแบบไหนรสชาติอะไรก็ทำใส่ไปนะครับ ไม่ได้มีสูตรตายตัวหรอกครับผมอาหารกับข้าวการกินของเราเนี่ยนะครับลุงคิดว่านะ ใครชอบรสชาติอะไรก็ปรุงรสชาตินั้นใครชอบกินแบบไหนก็ หาอุปกรณ์แบบนั้นมาทำกินนะครับหาวัตถุดิบ ง่ายๆที่เรามีอยู่รอบ รอบๆตัวเราอะไรเงี้ยนะครับในบ้านเราอะไรเงี้ยนะครับอย่างของลุงนี่ก็จะเป็น ผักทั้งผักเครื่องเคียงทั้งหลายที่ลุงเอามาใส่นี่ก็จะ เป็นอยู่ในสวนแปลงผักผสมผสานของลุงปั่นหมดเลยนะครับ ตอนนี้น้ำของเนื้อเขา เริ่มออกมาแล้วครับ เนื้อตอนนี้ด้านนอกของเนื้อน่าจะสุกแล้วจะก็จะเหลือแต่ใจกลางใจ ตรงกลางของเนื้อนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเริ่มโปรเซสสำคัญของสูตรลุงเลยนะครับก็คือน้ำล้างโคกครับนี่น้ำล้างโคกที่เราตำพริกนี่แหละ ลุงก็เตรียมเอาไว้แล้ว เทใส่ลงไปเลยครับนี่เพื่อที่จะต้มเนื้อ ต้มเคี่ยวให้เนื้อมันสุกนะครับ ต้มเคี่ยวให้เนื้อมันสุก ตอนนี้เราก็ต้มให้น้ำมันเดือดให้เนื้อมันให้สุกถึงข้างในเลยคราวนี้เพราะว่า จนกว่าน้ำจะแห้งลงมาแล้วครับ เป็นการผัดพริกแกงแบบน้ำคลุกคลิกนะสูตรลุงปั่นนะครับ ปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาทิ้งไว้ให้เนื้อเขาสุกก่อนนะครับ โกน ปิดฝาไว้เลย โอเคครับเบาไฟลง เปิดน่าจะคลุกคลิกแล้วครับตอนนี้ ใส่ผักลงไปเลยครับ ผักลงไปเลย แล้วก็ผัดอ่าแห้งๆแล้วนะครับเนี่ย ไม่ต้องกลัวผักจะไม่สุกนะครับเพราะผักพวกนี้มันอ่อนครับ ไม่ต้องสุกดีมาก ก็อร่อยแล้วครับถ้าสุกเกินไปมันก็จะเละ ทำให้ไม่อร่อยอู้หอมเลยครับผม หอมมากๆเลยครับทุกคน หอมมากๆเลยนะครับ ลุงจะปิดฝาไว้อีกรอบนึงเพื่อที่จะอบผักนะครับ โอเคลองเปิดมาดูดิผักเผาเผายังโอเคผักเผาได้ที่แล้วครับ ถั่วแปบก็ยังอ่อนๆนะครับ มันยังไม่ทันมีเม็ดเลยลุงเก็บมาเพราะว่าลุงชอบกินอ่อนๆไม่ต้องเคี้ยวให้มันยุ่งยากไม่ต้องต้มให้มันยากนะครับ แค่ผัดนิดๆหน่อยๆก็อร่อยคราวนี้ไปปรุงเครื่องเลยครับปรุงรสชาติเลยครับปรุงได้ตามใจชอบเลยใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงอย่างนั้นเลยนะครับ ลุงก็จะปรุงตามรสชาติของลุงเลยนะครับ โอเค ใส่ผงซุปเปอร์อร่อยก่อน นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ผงลำ ใส่ผงลำลงไป นะครับชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่แบบนั้นลงไปน้ำตาลไม่ใส่นะครับ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่เยอะไม่ดีเค็มเค็มแล้วแก้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่เด็ดของลุงเลยก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าป้าสีต้มนะครับหนึ่งช้อนใหญ่ๆ แค่นี้ก็เป็นอันว่าโอเคแล้วครับโอ้ ซอสนิดนึงครับทุกคน ความหอมมัน หมดพอดี ก็ไปคนคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะครับ ผักก็สุกพอดีเลยถั่วแปบก็สุกถั่วก็สุกมะเขือก็ สุกกำลังดีเลยไม่ถึงกับเละนะครับ ไงครับหน้าตา อาจจะไม่สวยงามเหมือนอย่าง ที่เขาขายในตามท้องตลาดนะ แต่รสชาตินี้ลุงรับประกันว่าอร่อยจริงๆจริงๆนะครับเดี๋ยวก่อนชิมก่อนนะครับว่า มัน ขาดรสชาติอะไรไปบ้าง โอเคครับ สุดยอดครับไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย รสชาติดีมาก เป็นผัดเผ็ดเนื้อผักรวมที่ เยี่ยมยอดจริงๆเลยนะครับผัดเผ็ดเนื้อที่เยี่ยมยอด ปิดไฟครับสุกแล้วตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลย เสร็จแล้ว ผักก็สุกกำลังดีไม่ถึงกับสุกเยอะจัดเกินไปนะครับ กำลังกินอร่อยอร่อยเลย โอ้ เป็นไงครับ ผัดเผ็ดเนื้อใส่ผักรวม ผัดพริกแกงเรานี่แหละครับผม อร่อยอร่อยเลยละครับ ผักก็แล้วแต่ว่าเราจะมีผักอะไรอยู่ในสวนเรานี่แหละครับลุงทำง่ายๆครับ เมนูอาหารลุงนะทำง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากวัตถุดิบก็ แล้วแต่เลยว่าเราจะมีอะไรอยู่ในบริเวณบ้านของเราเนี่ยแหละครับ เราปลูกอะไรเราก็กินอย่างนั้นนะครับผม ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขนะครับผม หมดเลย โอเค เป็นไงครับนี่ หน้าตาอาจจะไม่สวยงามเหมือนอย่างที่เขาทำขายนะครับแต่รสชาติลุงบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับนี่ อย่างนี้เลยแหละครับรสชาติ นี่นะครับผัดเผ็ดเนื้อของลุง อร่อยอร่อยแน่นอนครับนี่ผัดเผ็ดเนื้อของลุงอร่อยอร่อยแน่นอนครับผมไปกินข้าวกันดีกว่าทุกคนเนาะหิวข้าวแล้วจะได้ไปทำงานครับไปครับผม